ยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
เอายัง
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะสามสี่
งัดงัด
อยู่นี้จะเป็นเพลงนี้
อะไร
เจ้าจะเด็กกับ
ก็รู้เจ้า
คนหลังครัว
สวัสดีครับผมโจ้ลายพลั้งครับกับ ช่องคนหลังครัวครับวันนี้เรามีภารกิจ อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับเรามาถึงตั้งแต่ตีห้าแล้วเราก็ ไปเล่นที่บ้านเจ้าภาพก่อนเล่นกับลูกหลานเจ้าภาพ ก็มีคลิปให้ดูนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่วัดนี่ วัดพุทธบูชา อะไร
ซานิมิ ฮะ พุท
ชานิมิตวัฒบูชา
พุทธบูทานิมิต
พุทธบูชาเออพุทธบู
ทาชานิมิต
ชานิมิต นะครับผมก็ได้มาถึงที่วัดแล้วเป็นซึ่งเป็นเป็นงานกฐิน
งานทอดกฐิน
มีคน บ้างปะปายแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะก็มีความ ห่างกันแล้วก็ใส่แมสมีมาตรการอยู่นิดหน่อย ไม่ใช่นิดหน่อยก็เยอะเลยนะครับต่างคนก็ต่างอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของใครของมัน เราไปดูบรรยากาศ ตั้งแต่เราเข้าวัดมาหรือบรรยากาศตั้งแต่เช้าเลยเราก็ เห็นว่า ค่อนข้างที่จะเป็นงานบุญ นะครับผมเป็นเป็นงานบุญของก็ตามประเพณีของ คนไทยเรานะครับก็งานบุญก็ต้องมีคนมาทำบุญนู่นนั่นนี่ของมาบริจาค
หนึ่งสามหกกรุงเทพมหานครนะครับ
แต่ที่สำคัญคือเขาจะอยู่ซุ้มใครซุ้มมันนะครับเพื่อรักษามาตรการ ของรัฐบาลที่ตั้งไว้ นะครับเรามาดูบรรยากาศในงานกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ความกรุณานิดนึงครับขยับรถหน่อยครับ ได้ยินเสียงนี้แล้ว
นี่ครับดูบรรยากาศรอบวัดครับ นี่ต่างคนก็ต่างซุ้มต่างคนก็ต่างอยู่ ตอนนี้เรามีภารกิจที่จะต้อง
จะแห่จะแห่แล้ว
จะแห่รอบโบสถ์นะครับอีกสามรอบโบสถ์นะครับวันนี้ซึ่งเราใช้ อ่า รถแห่ของโปงลางสะออนนะครับมา
เคเคแห่แล้ว
ฮะ
แห่แล้วแห่แล้ว
จะแห่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราขอตัว
นู่นนู่นนู่น เขากำลังจะเดินขบวนแล้ว
นี่ก็ มีรถแห่หลายคันไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องเสียง รถแห่ใหญ่ก็มีนะครับก็ขอบพระคุณโอ้ยโดยที่ทีม ต้นข้าว ต้นข้าวรถแห่นะครับผมอยู่จังหวัดลพบุรีนี่เองใครอยาก ใช้บริการก็ติดต่อได้แต่ตอนนี้กองกฐินพร้อมแล้ว
เคเดี๋ยวเราเราทำเครื่อง
เดี๋ยว เราไปแห่กันเราไปแห่กัน เราไปแห่กัน วันนี้แห่สบายๆเพราะว่าเราไม่ต้องเอารถเข็นลงเราจะแห่รอบโบสถ์กันแบบบนรถกระบะเลย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ
โอกาสนี้ เชิญรับทราบ จังหวะแรกขอเริ่มในรอบบทรอบแรก เป็นจังหวัดจากภาคอีสานพี่น้องเป็นจังหวัดคือ ว่าไปพี่น้องทุกคน
แถวแถวต่อนักร้องชายนี่ต่อนักร้องชายเร็วๆมาต่อนักร้องชายมาต่อนี่มา
ต่อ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 
มาต่อแถว ต่อแถว
รถไฟเร็ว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 
ต่อแถวต่อแถว ต่อแถวต่อแถว ไม่เอาเดี๋ยวหนูจะร้องไปต่อไปต่อแถวต่อแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งหน้ากระดานเรียงหนึ่ง
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
เอายัง
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะสามสี่
งัดงัด ไอ้งัดดีมีรางวัลเขาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ก็บอกว่า ขอนักร้องกับแถวตอน นัดอีกรอบได้ไหมเอามาพวกเรามามาปุ๊บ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 
มาต่อแถวต่อแถว
สามสี่สาม
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว เออ แถวตอนแถวตอน ต่อแถวต่อแถว แม่ครัวกูไปแล้วมาแม่มามาต่อแถวมาต่อแถว มาพี่มามัวกินเหล้าอยู่ได้ต่อแถว หน้ากระดานเรียง
เจ๊เจ๊เจ๊อยู่นี่แหละถูกต้องแล้วมา ถ้าเจ๊อยู่นี่จะเป็นเพลงนี้
อะไร
เจ้าจะเตะกับ
ก็รู้ โอ้ย ไอ้หลายเด้อ น้องมักไอ้หลายของเดือนแรงไรอยากทำไอ้ว่าไอ้มีแม่ไปไทยอยากบอกมีน้องที่จีบเอาชุด มักไอ้หลายของเดือนแรงไรอยากทำไอ้ว่าไอ้มี อยากบอกมีน้องที่จีบเอาชุดแก้วบอกมาบอกมือไปไหน กันเด้อ ไอ้หลายเด้อ มักไอ้หลายเด้อ
รู้สึกไงบ้างงานแรก ตั้งแต่โควิด
ก็วันนี้ รู้สึกว่า มันมีความประมาทอยู่นี่เพราะว่าเรา ไม่ได้เล่นมาเป็นปีนะครับก็มีติดติดขัดบ้างบางทีก็
ยี่สิบแปดพฤศจิกา
ยี่สิบแปดพฤศจิกา
ไม่ใช่เรื่องในคนละเรื่องกันอันนี้เรื่องของเรา
ก็มีติดติดขัดขัดบ้างเพราะว่าเรา คือนักตีอ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ทีมเรานะครับทุกทีมแล้วก็ทุกวงด้วย จะเอ่อแทบจะไม่ได้เล่นงาน ไม่ได้เล่นงานมาเป็นแบบเป็นปีเลยนะถ้าถ้า ในโควิดด้วยอะไรด้วย
อะไรอ่ะ กินเหล้าหมดเดียวอ่ะพี่อาบักค่ะ
สัมสัมภาษณ์
มาร้องเพลงเราก็ต้อง
นี่
ลูกเกดรู้สึกยังไงกับงานแรก
เกดวันนี้
หลังโควิด
ก็ผิดเยอะเหมือนกัน
ผิดเยอะค่ะ
โจ้ก็ผิดเยอะทุกคนเนี่ยไม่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 ใช่แค่โจ้กับ คุณลูกเกดนะ ทุกคนผิดเพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะเป็นปีนะ
ใช่เป็นปี
ปีจริงๆนะ
ต้องรีบเล่นนะคะเดี๋ยวเขาเลิกแล้ว
อ้าวอีกแล้วเหรอโอ้
คือตอนนี้ผมตาลอยมาก
ใครจะไปใครจะไปเที่ยวที่ไหนรีบไปนะคะเดี๋ยวเขาปิดอีกแล้วนะคะ
มันจะลงคลิปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
นี่มาถามถามถาม
อย่างนี้แหละดัง
มือพินมือพิน รู้สึกยังไงครับช่วงงานน่าจะเป็นแห่
เจ็ดปีอะที่เราคอย
เจ็ดปีที่รอคอย
ประมาณเขาเรียกว่า ถึงเวลาแล้วที่ได้มาแห่อย่างนี้ครับผม
ต้องเปิดต้องเปิดได้แล้วนะ
ใช่แล้วนะครับ
ถึงเวลาแล้วที่ต้องออก
ฮะใครออก
โซชา
ออกมาหา
อ๋อ
ออกมาแห่
เออโซชาสมควรนะสมควร ที่ว่าที่ว่าชนะสเปอร์นี่ฟุกใช่ไหม
ใช่ครับ โซชาเนี่ยบอกตรงนะครับ คือ คนเขาไม่ต้องการนะตอนนี้ก็คือยังดันทุลังอยู่นะครับก็ ก็บอกตรงว่า ออกเถอะโซชานะ
ไม่ได้สาระกับคนนี้เลย
คัดก่อน เดี๋ยวคัดก่อนครับ
คนหลังครัว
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 คนหลังครัว